มาเริ่มต้นเขียนแอปแรกของคุณด้วย iPad กันดีกว่าครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Teaching with Appiness เพื่อการสอนและการทำงานของครูนะครับ วันนี้เราจะมาต่อยอดหลังจากที่เราเรียนรู้ภาษา Swift ด้วยการใช้บทเรียนที่มีมาให้ในการเขียนแอปแรกของคุณบน iPad กันครับ โดยเราจะใช้แอปพลิเคชัน Swift Playgrounds บน iPad เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อย่าลืมอัปเดตเวอร์ชันของตัว Swift Playgrounds ของเราให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ หรือว่าเวอร์ชันสี่ ขึ้นไปนะครับสำหรับบทเรียนในแอปพลิเคชัน Swift Playgrounds ที่เราจะใช้กันในวันนี้นะครับ จะเป็นบทเรียนที่ชื่อว่าตัวอย่างแอปเกี่ยวกับฉัน หรือว่า About Me ครับ โดยในบทเรียนนี้นะครับจะช่วยให้นักเรียนหรือว่าผู้เริ่มต้นฝึกเขียนแอปพลิเคชันนะครับ สามารถเรียนรู้และก็ฝึกฝนการเขียนแอปพลิเคชันบน iPad แบบง่ายๆนะครับ โดยเราจะใช้เฟรมเวิร์กที่เรียกว่า Swift ยู ไอ นะครับ ที่สามารถพัฒนาแอปพลิเคชันบนอุปกรณ์ Apple ของเราได้เลย และยังมีบทเรียนอื่นๆ อีกมากมายนะครับในตัวของ Swift Playgrounds ที่ทำให้เราสามารถเรียนรู้แล้วก็ฝึกเขียนโค้ดต่างๆนะครับ เขียนแอปพลิเคชันต่างๆ ได้จริง จนสุดท้ายนะครับ เราก็สามารถที่จะพัฒนาแอปเพื่อลงขายใน App Store ได้อีกด้วยครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เมื่อเข้ามาในแอปพลิเคชัน Swift Playgrounds นะครับ ให้สังเกตแถบด้านล่างตรงนี้นะครับ ที่เราสามารถที่จะสร้างแอปพลิเคชันนะครับแบบเริ่มต้นด้วยตนเอง หรือว่าจะสร้าง Playgrounds นะครับเพื่อทดลองโค้ดต่างๆ แต่ว่าในตอนนี้นะครับอยากจะให้ทุกคนลองแตะที่ See All นะครับเพื่อดูบทเรียนอื่นๆ เพิ่มเติมกันครับ เมื่อเข้ามาในบทเรียนทั้งหมดนะครับ จะเห็นว่ามีบทเรียนต่างๆ มากมายเลยนะครับ ที่เราสามารถใช้เรียนรู้ภาษา Swift ได้ แต่ในตอนนี้นะครับเราจะไปดูในส่วนนี้กันครับ ซึ่งตรงส่วนนี้นะครับจะเป็นตัวอย่างแอปในรูปแบบต่างๆ ที่เราสามารถเรียนรู้วิธีการเขียนแอปแบบง่ายๆ ได้ด้วยตนเองครับ จากนั้นเราก็แตะเข้าไปที่ See All นะครับ เพื่อดูบทเรียนในส่วนของ App Gallery ซึ่งในแต่ละบทเรียนนะครับก็จะเห็นว่ามีส่วนที่จำเป็นสำหรับการเขียนแอปพลิเคชันบนอุปกรณ์ของเรานั่นเองนะครับ แต่ว่าในตอนนี้นะครับเราจะเข้าไปใช้บทเรียน About Me กันก่อน ให้เราแตะเข้าไปในส่วนของแอป About Me นะครับ แล้วก็กด Get นะครับเพื่อรับบทเรียนหรือว่าตัวอย่างแอปได้เลยครับ ทีนี้พอเราเข้าไปในตัวอย่างแอป About Me แล้วนะครับ เรามาทำความรู้จักวิธีการใช้งานกันก่อนดีกว่าครับ โดยในส่วนที่เราเข้ามาในตอนนี้นะครับ เราจะเรียกมันว่าโปรเจกต์ และในโปรเจกต์ของเรานะครับ จะประกอบไปด้วยส่วนด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นบริเวณที่เราเอาไว้เขียนโค้ดต่างๆ โดยภาษาที่ใช้ในการเขียนโค้ดตรงนี้นะครับ หรือว่าพัฒนาแอปของเราเนี่ยจะเป็นภาษา Swift นั่นเองครับ แต่ถ้าใครอยากเรียนรู้ภาษานี้แบบเจาะลึกนะครับ ก็สามารถแตะดูได้ที่ playlist ที่กำลังขึ้นอยู่ในตอนนี้ได้เลยครับ ถัดมานะครับจะเป็นส่วนด้านขวามือนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเคยใช้ตัวแอปพลิเคชัน Swift Playgrounds อยู่แล้วนะครับ เราก็อาจจะคุ้นเคยเลยนะครับ เพราะว่าตรงส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราเอาไว้ Preview Code ของเรานั่นเองครับ แต่แทนที่จะเป็นบทเรียนต่างๆนะครับ ตอนนี้เราจะสามารถใช้ตรงส่วนนี้เพื่อ Preview Code ของเราในรูปแบบของแอปพลิเคชันได้นั่นเองครับ จากนั้นนะครับพอเราเขียนแอปต่างๆแล้วนะครับ แล้วถ้าเราอยากจะลองรันแอปของเราดูล่ะ เราก็สามารถแตะได้ตรงส่วนนี้นะครับ เพื่อทดลองรันแอปของเราได้ อย่างที่บอกนะครับว่าสิ่งที่เราเข้ามาตรงนี้เราจะเรียกว่าโปรเจกต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าในโปรเจกต์ของเรามีอะไรบ้าง วิธีการดูก็ง่ายๆครับ ให้เราแตะที่ปุ่ม Navigation ตรงนี้นะครับ เพื่อเปิดแถบ Navigation ขึ้นมา พอเราแตะเข้ามาที่ตัวแถบ Navigation นะครับ เราจะเห็นว่าในโปรเจกต์ของเรานะครับ ประกอบไปด้วยส่วนต่างๆ มากมายนะครับ เช่น โค้ดที่เราต้องการจะเพิ่มเข้าไปนะครับ เพื่อสร้างส่วนต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับแอป รูปภาพหรือว่าวิดีโอนะครับ ที่เราต้องการใส่เข้าไปในตัวแอปของเรา หรือว่าไฟล์อื่นๆนะครับ เช่นไฟล์เสียงที่เกี่ยวข้องกับแอปของเรา ทีนี้นะครับ เวลาที่เราต้องการจะเพิ่มโค้ดใหม่ๆนะครับ หรือว่าเพิ่มรูปภาพเข้ามาในตัวโปรเจกต์ของเรานะครับ ก็เพียงแค่แตะบริเวณตรงนี้นะครับ เพื่อเพิ่มสิ่งใหม่ๆ เข้ามาในตัวโปรเจกต์ได้เลยครับ โดยเรานะครับจะมีตัวเลือกต่างๆ เช่น สร้างไฟล์โค้ดใหม่ขึ้นมา สร้างโฟลเดอร์นะครับ เพื่อทำการจัดส่วนต่างๆ ในโปรเจกต์ของเรา นำเข้ารูปภาพหรือว่าวิดีโอนะครับจากแอป Photo ของเราบน iPad นะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราเก็บไฟล์ของเรานะครับไว้ในส่วนอื่นๆบนเครื่องของเรา หรือว่าบน iCloud ของเรา ก็สามารถนำเข้าโค้ดต่างๆนะครับ หรือว่าไฟล์ต่างๆ ได้จากการเปิดแอปไฟล์ได้เลยนะครับ และสุดท้ายนะครับ เราอาจจะเพิ่ม Swift Package นะครับ ที่เป็นโค้ดที่เราสามารถเรียกใช้จากโปรเจกต์อื่นๆ ที่ผู้คนแชร์กันผ่าน GitHub ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเวลาที่เราเปิด Navigation ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราจะเห็นว่าตัว Preview App ของเรานั้นหายไป และถ้าเราอยากจะเปิดมันกลับมานะครับ เพื่อเวลาที่เราเขียนโค้ดจะได้ใช้ตัว Preview App ในการดูผลลัพธ์แบบรวดเร็วง่ายๆนะครับ ก็ให้เราแตะที่ App Preview นะครับ ตรงส่วนนี้เพื่อทำการเปิด App Preview ขึ้นมาครับ และเมื่อเราเริ่มต้นเขียนแอปนะครับสำหรับใครที่อาจจะยังไม่มีพื้นฐานมาก่อนเลยนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจครับ เพราะทุกๆบทเรียนตัวอย่างแอปเหล่านี้นะครับ เราสามารถที่จะเปิดดูคู่มือของบทเรียนได้ตรงบริเวณนี้ครับ ซึ่งในบริเวณนี้นะครับ เมื่อเราแตะเข้าไปนะครับ เราก็จะสามารถเปิดตัวคู่มือแนะนำตัวบทเรียนต่างๆ และก็ทำความเข้าใจด้วยตนเองได้ครับ โดยบทเรียนเหล่านี้จะแนะนำวิธีการเขียนในแต่ละส่วนนะครับ พร้อมทั้งให้เราได้ลองลงมือทำจริง โดยไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานในการเขียนแอปมาก่อนเลยครับ แต่แนะนำนะครับว่าควรจะเรียนภาษาที่จำเป็น นั่นก็คือภาษา Swift ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่า syntax ต่างๆ หรือว่ารูปแบบวิธีการเขียนต่างๆนะครับ ที่เรากำลังใช้อยู่ตอนนี้จะอยู่ในภาษา Swift นั่นเองครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเริ่มต้นสร้างแอปแบบง่ายๆบน iPad ของเราได้แล้วครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะต่อยอดกับบทเรียนต่างๆ แต่ไม่รู้ว่าจะเลือกบทเรียนไหนดีนะครับ เรามีคำแนะนำตามนี้ครับ โดยเริ่มจากนะครับการทำความรู้จักกับวิธีการสร้างการนำทางในแอปนะครับ เช่นการเปิดหน้าต่างต่างๆของแอปนะครับ ในรูปแบบต่างๆ ผ่านบทเรียนที่มีหน้าตาเหล่านี้นะครับ โดยเริ่มจากตัวแอป About Me Choose Your Own Story และก็ Date Planner นะครับ จากนั้นเมื่อเราเรียนรู้วิธีการสร้างการนำทางในแอปแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเรียนรู้เรื่องการจัดวางส่วนต่างๆ หรือการนำเสนอเนื้อหาบนแอปแบบละเอียดได้ผ่านบทเรียนเหล่านี้นะครับ เช่นบทเรียน Organizing with Grid นะครับ Image Gallery และก็ Editing Grids ครับ พอเรามีพื้นฐานในการจัดวางส่วนต่างๆ รวมถึงการนำทางในแอปแล้วนะครับ และเราก็อยากจะได้ข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์ของเรา เราก็สามารถเรียนรู้ได้ผ่านบทเรียน Meme Creator ได้เลยครับ และถ้าอยากเจาะลึกลงไปอีกนะครับ ในเรื่องของการสร้างปฏิสัมพันธ์สำหรับผู้ใช้งานแอปของเรานะครับ หรือว่าการสร้างภาพถ่าย ก็สามารถเลือกได้จากบทเรียนเหล่านี้ได้เลยครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าใครยังสงสัยว่า เอ๊ะ ไอตัวภาษา Swift เราจะเริ่มต้นด้วยตนเองได้ยังไงดีนะครับ ก็สามารถเข้าไปในแอป Books ของเรานะครับ เพื่อหาหนังสือชุด ใครๆก็เขียนโค้ดไขปริศนาได้ เพื่อเรียนรู้การเขียนโปรแกรมในภาษา Swift ได้เลยครับ และสำหรับผู้สอนนะครับ ผมแนะนำให้ดาวน์โหลดตัวเล่มคู่มือผู้สอนเอาไว้ด้วย เพื่อที่เราจะได้สามารถประยุกต์ใช้กิจกรรมต่างๆในเล่มนี้ มาใช้สอนโปรแกรมมิ่งนะครับ แล้วก็แนวคิดวิธีการคำนวณได้แบบไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ และถ้าคุณครูนะครับต้องการจะหาไอเดียการสอนเพิ่มเติมนะครับ ในการจัดกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนระดมความคิดสร้างสรรค์ผลงานนะครับประเภทอื่นๆ หรือว่าอย่างเขียนโค้ดนะครับ ตรงส่วนนี้ก็สามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ฟรีนะครับ ที่ศูนย์การเรียนรู้ Apple Teacher ผ่าน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับ เพียงแค่สมัครใช้งานด้วย Apple ไอ ดี ง่ายๆนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามพวกเรานะครับ Teaching with Appiness เพื่อการสอนและการทำงานของครู อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อติดตามเนื้อหาดีๆในการใช้งาน iPad และก็ Mac เพื่อการสอนในห้องเรียนแบบนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ